Infinity File เสนอ ตอน วังเดียวกลางเกลียวคลื่น พระราชปริศนาแห่งเกาะสีชัง ทุกท่านครับ เคยจินตนาการถึงภาพพระราชวังอันงดงาม ตั้งตระหง่านอยู่บนเกาะกลางทะเลไหมครับ ฟังดูเหมือนฉากในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เลยใช่ไหมล่ะครับ แต่วันนี้ผมจะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปกว่า100 ปี สู่เรื่องราวของพระจุฑาธุชราชฐาน พระราชวังเพียงแห่งเดียวในประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่ถูกสร้างขึ้นบนเกาะ ณ เกาะสีชัง จังหวัดชลบุรี สถานที่ที่ไม่เพียงแต่สวยงาม แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องราวที่น่าค้นหา และเหตุการณ์พลิกผันที่น่าติดตามครับ เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นในช่วงประมาณปีพ.ศ. 2431 นะครับ ก่อนที่พระราชวังแห่งนี้จะถือกำเนิดขึ้น เกาะสีชังในเวลานั้นเปรียบเสมือนโอเอซิสแห่งการพักฟื้นครับ ด้วยอากาศบริสุทธิ์จากทะเลหลวง แพทย์หลวงจึงได้ถวายคำแนะนำให้พระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ ซึ่งในขณะนั้นทรงพระประชวรเสด็จแปลพระราชฐานมาประทับที่นี่ ลองนึกภาพตามนะครับ เกาะเล็กๆ ที่เงียบสงบ คลื่นซัดสาดเบาๆ กลายเป็นสถานที่พักฟื้นพระวรกายของพระราชวงศ์ และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เกาะแห่งนี้ยังเป็นที่นิยมของชาวต่างชาติที่เดินทางมารักษาตัว รวมถึงเคยเป็นที่ประทับพักฟื้นของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าอัสดางเดชาวุธอีกด้วยครับ และด้วยเหตุนี้ในปีพ.ศ. 2432 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงมีพระวิสัยทัศน์กว้างไกล จึงโปรดเกล้าให้สร้างเรือนพักฟื้นขึ้น3หลังครับ ได้แก่ เรือนวัฒนา เรือนผ่องศรี และเรือนอภิรมย์ซึ่งชื่อเหล่านี้ล้วนตั้งตามพระนามของสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี พระนางเจ้าสาวภาผ่องศรี พระวรราชเทวี และพระนางเจ้าสายสวลีภิรมย์นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างแท้จริงครับ หลายครั้งหลายคราที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ได้เสด็จมาประทับณเกาะสีชังแห่งนี้ จนกระทั่งปีพ.ศ. 2435 ปีสำคัญที่เรื่องราวของเราจะเข้มข้นขึ้นครับ เมื่อพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระวรราชเทวี ซึ่งประทับณเกาะสีชัง ทรงพระครรภ์และใกล้มีพระประสูติการ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าจุฑาธุชราชฐาน ก็ประสูติณเกาะแห่งนี้ครับ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองและเป็นอนุสรณ์รัชกาลที่ 5 จึงพระราชทานนามพระราชฐานแห่งใหม่ที่กำลังจะก่อร่างสร้างขึ้นว่า พระจุฑาธุชราชฐานตามพระโอรสนั่นเองครับ ภาพของพระราชวังเริ่มชัดเจน พระราชฐานแห่งนี้ถูกออกแบบอย่างยิ่งใหญ่ ประกอบด้วยพระที่นั่งถึง 4 องค์ คือ พระที่นั่งโกศวสุพรรณ พระที่นั่งมันทาตุรัตนโรจน์ พระที่นั่งโชติรสประภาส และพระที่นั่งเมขลามณี พร้อมด้วยตำหนักอีก 14 ตำหนัก ลองจินตนาการถึงความอลังการดูนะครับ โดยมีสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภานุพันธุวงศ์วรเดช เป็นแม่กอม และออกแบบโดยพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นสรรพศาสตร์สุภกิจ ในเขตพระราชฐานยังมีทั้งสระน้ำ ทานน้ำ บันได และทางเดินทางที่เชื่อมต่อกันอย่างงดงาม ทุกอย่างกำลังดำเนินไปได้ด้วยดี ราวกับความฝันที่กำลังจะเป็นจริง แต่แล้วทุกท่านครับ เรื่องราวก็มาถึงจุดพลิกผัน ในปีพ.ศ. 2436 ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญทางประวัติศาสตร์ ที่เราจดจำกันในชื่อ วิกฤตการณ์รศ112 ครับ เกิดข้อพิพาทเรื่องเขตแดนระหว่างสยามกับฝรั่งเศส จนฝรั่งเศสได้ส่งเรือรบเข้ามาปิดล้อมอ่าวไทย และที่น่าตกใจคือ มีการส่งทหารขึ้นมาบนเกาะสีชังแห่งนี้ด้วยครับ เหตุการณ์นี้เปรียบเสมือนพายุลูกใหญ่ที่โหมกระหน่ำทำให้การก่อสร้างพระที่นั่งและตำหนักต่างๆ ที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ต้องหยุดชะงักลงทันทีครับ ความฝันที่ใกล้จะเป็นจริง กลับต้องเลือนลางไปต่อหน้าต่อตาครับ หลังจากนั้นไม่นานด้วยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงมีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าให้รื้อถอนพระที่นั่ง และพระตำหนักที่สร้างด้วยเครื่องไม้บางส่วน ออกไปก่อสร้างยังที่อื่นครับ มีข้อมูลที่น่าสนใจระบุว่า พระที่นั่งมันทาตุรัตนโรจน์ซึ่งเป็นพระที่นั่งเครื่องไม้สักทองทั้งหลัง 3 ชั้น 1 ใน 4 พระที่นั่งหลักของพระจุฑาทุชราชฐานนั้น ได้ถูกเชิญมาสร้างขึ้นใหม่ ใกล้กับพระที่นั่งอัมพรสถานในพระราชวังดุสิตเมื่อปีพ.ศ. 2443 และได้รับพระราชทานนามใหม่ว่า พระที่นั่งวิมานเมฆที่เรารู้จักกันดีนั่นเองครับ ลองคิดดูนะครับ ว่าไม้สักทองแต่ละชิ้นที่ประกอบขึ้นเป็นพระที่นั่งวิมานเมฆอันงดงามนั้น ครั้งหนึ่ง เคยเป็นส่วนหนึ่งของพระราชวังบนเกาะสีชังแห่งนี้ ช่างเป็นเรื่องราวที่เชื่อมโยงกันอย่างน่าอัศจรรย์ น่าเสียดายนะครับ หลังจากเหตุการณ์รศ112 พระจุฑาทุตราชฐานก็ไม่ได้ถูกใช้เป็นที่แปรพระราชฐานอีกเลย คงเหลือไว้เพียงเรื่องราวและความทรงจำ มีเพียงหน่วยงานราชการต่างๆ ที่เข้าไปใช้ประโยชน์ในพื้นที่นั้นต่อมา แล้วปัจจุบันล่ะครับ พระราชวังแห่งนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ ทุกท่านไม่ต้องห่วงครับ เพราะปัจจุบันพระจุฑาทุตราชฐานได้รับการดูแลเป็นอย่างดี โดยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งได้รับมอบสิทธิการใช้ที่ดินจากกรมธนารักษ์ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2521 และได้พัฒนาพื้นที่ส่วนพระราชฐานเดิมประมาณ 219 ไร่ ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่สำคัญ โดยในปีพ.ศ. 2545 ได้จัดตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์พระจุฑาทุตราชฐานขึ้นครับ หากทุกท่านมีโอกาสได้ไปเยือนเกาะสีชังนะครับ จะได้พบกับอาคารสำคัญสำคัญที่ยังคงหลงเหลืออยู่ เช่น เรือนไม้ริมทะเลที่งดงาม ตึกผ่องศรี ตึกอภิรมย์ ตึกวัฒนา ซึ่งปัจจุบันใช้จัดแสดงนิทรรศการบอกเล่าเรื่องราวเหตุการณ์สำคัญต่างๆ และที่โดดเด่นเป็นสง่าก็คือ พระอุโบสถวัดอัสดารโคนิมิตรที่มีเจดีย์สีขาวสวยงามตั้งอยู่บนเนินเขา สามารถขึ้นไปชมทิวทัศน์อันงดงามของเกาะสีชังได้อีกด้วยครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ สะพานอัสดาง สะพานไม้สีขาวที่ทอดยาวลงไปในทะเล เป็นมุมถ่ายรูปที่สวยงามจับใจจริงๆครับ เรื่องราวของพระจุฑาทุตราชฐานนั้น ทั้งงดงาม น่าตื่นเต้น และแฝงไว้ด้วยความรู้สึกที่หลากหลายนะครับ จากความตั้งพระทัยที่จะให้เป็นสถานที่พักผ่อน สู่พระราชวังที่เกือบจะสมบูรณ์ แต่ก็ต้องพบกับอุปสรรคครั้งใหญ่ จนกลายมาเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญให้พวกเราได้ศึกษาและชื่นชมกันในปัจจุบันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกท่านครับสำหรับเรื่องราวของวังเดียวกลางเกลียวคลื่น ที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับทั้งความรู้และความเพลิดเพลินนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ ผมก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมและรับฟังเรื่องราวจากช่อง Infinity File ของเรา หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้อีกในครั้งต่อไป มีข้อคิดเล็กๆ น้อยๆ ที่อยากฝากไว้นะครับว่า บางครั้งสิ่งที่ไม่ได้เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้ ก็อาจจะนำไปสู่เรื่องราวบทใหม่ที่ทรงคุณค่าในแบบของมันเองได้เช่นกัน เหมือนกับพระจุฑาทุตราชฐานแห่งนี้นี่แหละครับ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านมีความคิดเห็น หรือว่ามีอะไรอยากจะเสนอแนะเพิ่มเติม ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับ ทางเรายินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับสำหรับวันนี้หากมีอะไรผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ